เดี๋ยววันนี้ มาย้ายต้น มาย้ายถุงต้นพันหนึ่งปีกันครับ นี่ถุงเบอร์สิบสองเล็กไปแล้วครับ จะเปลี่ยนใส่ถุงนี้ เพราะว่ารากเขาขดเต็มตูดถุงนะครับ ไปเลยครับ ตัดออกไปเลย ให้ดูรากขดครับ นี่ครับ นี่รากก็ขดเต็มตูดถุงแล้วครับ แล้วก็ ตัดออกมา ไม่ต้องกลัวก็ตายครับ โอ้โห ดูนะครับ นี่ครับ สองราก กดเต็มถุงเลยครับ นี่เราตัดไปเลยครับ นี่ครับ ถ้าไม่ตัดไม่โตนะครับ ตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีขดแล้ว ตัดแล้วก็น้ำยาเร่งรากฉีดไปหน่อยครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ ฉีดเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเขาตายครับ เดี๋ยวเขาสร้างรากใหม่เหมือนเดิม พอครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือรากอากาศเขานะครับ เปิดโคนไว้ให้เขาหน่อย ให้ดูกัน นี่นะครับ ตรงนี้อย่าไปถมมิดนะครับ เป็นรากอากาศเขาจะไป ดูดอากาศไปเลี้ยงลำต้นนะครับ นี่ครับ เปิดไว้เข้าแบบนี้ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไปรดน้ำเอาชำมาในร่มก่อนครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ